มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พิชานันท์นกยูงและอุมาพร สามสาวหลังจากเรียบร้อยในมื้อเย็นแล้ว ต่างก็มารวมกลุ่มคุยกันเบาๆ เจิดกับเล็กก็นอนคุยกันเบาๆเช่นกัน และเป็นการชนระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชาย ซึ่งเวลานี้ทำท่าจะขัดแย้งกัน เพราะก่อนหน้านี้ตอนใกล้ค่ำก็มีการฟาดปากกันทีแล้ว ขณะที่คนสามกลุ่มกำลังคุยกันเพลิน ร่างร่างหนึ่งก็เข้ามายืนตระหง่านในโพรงหิน จากแสงสว่างของกองไฟ ทำให้เห็นหน้าเขาชัดเจน มีแววขึงขังเอาเรื่องอยู่ไม่น้อย นานสิงคาน เจิดหลุดปากอย่างดีใจที่เห็นเขา เอ็งสองคนใช่ไหมที่ตัดต้นไทรหลวงทางโน้นแล้วเอาไฟสุมลำต้นด้วย สิงคานถามเสียงกระหึ่ม ผมไม่รู้เรื่องนะครับ เล็กรีบปฏิเสธ เอ็งละเจิด ผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ งั้นข้าขอบอกให้รู้ไว้ซะ ต้นไทรต้นนั้นมีนางไทรสิงสถิต ใครทำรีบรับมาซะ หนักจะได้เป็นเบา ไม่งั้นตายอย่างน่าทุเรศนะจะบอกให้ หม่อมราชวงศ์พิชานันท์ขยับเข้าไป อะไรกัน มาถึงก็เอะอะเอะอะ บอกเล่าเก้าสิบกันเสียก่อนสิ มีใครคนใดคนหนึ่ง มือบอนไปตัดต้นไทรอายุพันปีข้างๆขอบบึงตรงโน้น ซึ่งต้นนั้นมีนางไทรสิงสถิตอยู่ ไม่น่าทำเลย เพราะทุกวันนี้ก็เจอศึกหนักกันอยู่แล้ว แทบเอาชีวิตไม่รอด ยังจะสร้างศัตรูอีก ฉันไม่ได้สั่งใครไปทำนะ ร้อยเอกสรยุทธลุกขึ้นยืน ธนูทองลุกตาม อ้วกับหนูไม่ได้ทำเว้ย ถามหน่อย หรือเป็นนักอนุรักษ์ป่ามาจากไหนวะ ก็อีกแค่ตัดต้นไม้เพียงต้นเดียว ทำเป็นร้องแรกแหกกระเชอ อยากดังนักหรือไงวะไอ้นั้น ผู้กองผมไม่ได้อยากดังอยากเด่นอะไรนะครับผมตั้งใจมาช่วยพวกผู้กองทุกคน เวลานี้ความหายนะกำลังคืบคลานเข้ามาอีกอย่างแล้วจะตายกันหมดนี่แหละรู้ไว้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า สรยุทธหัวเราะก้องโพรงหิน ถึงเวลานี้แล้วเรื่องตายเป็นเรื่องเล็กแล้วเว้ย แกอยากได้หน้าก็สร้างสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆสิว่าไอ้คนโรคจิต เอาล่ะเอาล่ะ พิชานันดึงแขนนานสิงคารออกมาข้างนอก นกยูงอุมาพรเจิดและเล็กตามออกมาทันที เว้นธนูทองและสรยุทธ พูดให้ชัดเจนสิมีเรื่องราวใดเกิดขึ้นอีก จากนั้นนานสิงคารได้เล่าเรื่องราวต้นไทรอันเป็นที่สิงสถิตของนางไม้สุชีราให้ทั้งหมดฟัง แล้วตบท้ายด้วยว่า ใครทำรับมาซะจะได้แก้ไขไม่เช่นนั้นตายสถานเดียวนะจะบอกให้ ผมสองคนเปล่านะครับ เจิดรีบบอก เดี๋ยวก่อน พิชานันโบกมือให้ทุกคนเงียบ อย่าว่างูนงี้เลยนะนาสิงคาร มันเป็นเรื่องคล้ายนิทาน จะให้เราเชื่อนั้นคงยากนะ แต่ถ้าเป็นจริงแล้วช่วยพาพวกเราทั้งหมดเนี่ย เว้นสองคนข้างในไปดูของจริงหน่อยสิ ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่บอกก่อนนะครับใครขวัญอ่อนไม่ต้องไปเดี๋ยวก็ช็อกตายเพราะนางไม้นางตะเคียนนางพรายตานีล้วนเป็นวิญญาณหรือผีทางนั้น อุมาพรรีบเอ่ย เอาน่ะพาไปดูเหอะจะยังไงว่ากันทีหลังบอกตรงๆนี้ถ้าไม่ใช่หนานเป็นคนพูดแล้วก็ฉันกับคุณหญิงจะไม่มีวันเชื่อเด็ดขาด ฉันขอถามอีกนิดนะถ้าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำคุณจะเอายังไง ผมจะต้องคิดดูอีกทีผู้กองกับอาจารย์นูล่ะ สองคนนั้นไม่ได้ออกไปไหนเลยโดยเฉพาะผู้กองป่วยลุกไม่ขึ้น ป่วยเป็นอะไรคุณไก่ โดนนกยูงถล่มสมอบไงเมื่อก่อนค่ำ นานสิงคารหันไปสบตานกยูงซึ่งพรานสาวรีบบอกเขา ข้ารุนแรงไปหน่อยก็ไม่มีอะไรหรอก ข้าคงเครียดมากเลยระบายเอากับผู้กอง นกยูงน่าจะออมแรงไว้เดินทางเสียมากกว่า ว่าแล้วก็หมุนตัวออกเดินนำไปทันที สิบนาทีต่อมานานสิงคานพาทั้งหมดมายังต้นไทรย้อยต้นมหึมาร่มครึ้มต้นนั้น อยู่ห่างบึงเพียงสี่สิบกว่าเมตรเท่านั้นเอง เจิดกับเล็กนั้นลงทุนนั่งพับเพียบเพราะบรรยากาศรอบกายสงัดวังเวง ความมืดครึ้มเป็นฉากกำบังทำให้เย็นว่าไปถึงไขสันหลัง พิชานันกับอุมาพรนั้นจับมือกันไม่ยอมปล่อย แม้จะมาจากโลกวิทยาศาสตร์ที่เจริญแล้วก็ตามแต่ด้วยผู้พูดคือนางสิงคานซึ่งน่าเชื่อถือประกอบกับบรรยากาศรอบข้างมันให้ สองสาวจึงหนาวสั่นงกงก นกยูงนั้นไม่ต้องพูดถึงลูกสาวพรานไพรนั้นผ่านเรื่องเหล่านี้มานับครั้งไม่ถ้วน ล่อนจึงยืนกอดอกมองเฉย ฉายไฟสำรวจดูครั้งหนึ่งแล้วจึงรอนานสิงคานซึ่งนั่งขัดสมาธิใกล้ต้นไทรย้อยใหญ่พึมพำคาถาและทำสมาธิ สื่อถึงนางไม้ตนนั้น เดี๋ยวเดียวเท่านั้นร่างร่างหนึ่งนุ่งห่มกายแบบคนโบราณแต่ใบหน้ายังสาวและสวยมองเห็นได้ชัดจากแสงนวลจ้ารอบกาย ยืนใบหน้าบอกบุญไม่รับอยู่ข้างๆต้นไทร เจ้าเจ้าพาพวกเขามาที่นี่ทำไม ชี้หน้านานสิงคาน ขณะนั้นพี่ชานันอุมาพรเจิดและเล็กต่างก็ตัวแข็งทื่อตาเหลือกลานคล้ายลืมหายใจกันไปแล้ว ผมนำคนพวกนี้มาให้ดูใครเป็นคนทำครับผมจะช่วยจัดการลงโทษทันให้ พวกมันไม่ได้ทำเจ้าพาพวกมันกลับไปซะข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกมนุษย์ชั้นต่ำ งั้นสองคนที่นอนโพรงหินใช่หรือไม่ ไม่ใช่ อ้าวแล้วใครทำล่ะ มันพักอยู่ทางโน้นข้าบอกแค่นี้แหละมากกว่านี้ข้าจะตบะบารมีเสื่อม เลยไม่รู้เรื่องกันแล้วจะให้ผมทำยังไงไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนทำ ไม่รู้ไม่รู้ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาถามข้าอีกไม่ต้องสื่อกับข้าอีกนะ แค่นี้ข้าก็แย่พออยู่แล้วเห็นไหมพวกมันจ้องข้าตาไม่กระพริบ ทำลายตบะบารมีข้าเสื่อมทรามลงไปไม่น้อย งั้นผมถือว่าช่วยท่านสุจิราได้แค่นี้ผมเห็นทีต้องพาพวกเขากลับและไม่ต้องไปยุ่งกับผมอีกนะครับพรุ่งนี้ผมจะนุ่งขาวห่มขาวแล้ว เขาบอกเสียงขึงขัง นางไม้สุชีรารู้ดีว่านานสิงคานคิดยังไงจึงโพร่งออกมาได้ยินกันทั่ว โธ่ลำพังเจ้ากับข้าน่ะไม่เป็นไร นี่พาพวกต่ำชั้นภูมิมาด้วย เห็นไหมพวกเขาลืมหายใจไปกันหมดแล้ว รีบรีบพากลับสิ เกิดถอดจิตตรงนี้ได้ยุ่งไปกันใหญ่อีก เท่านั้นเองนานสิงคานก็พาทุกคนออกมาจากที่แห่งนั้น เออ ต่างก็ถอนใจเสียงดังออกมาราวกับกลั้นลมหายใจไว้นาน เมื่อได้ระยะพอควรแล้ว หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์ไม่ยอมให้ความตื่นเต้นสุดขีด ความงุนงงสงสัยล้นสมองผ่านไปอีก ตรงเข้าไปฉุดแขนนานสิงคานไว้ทันที หยุด หยุดตรงนี้แหละ ต้องพูดกันให้รู้เรื่อง เจ้าหนุ่มบ้านป่ารู้แล้วว่าต้องมีการซักถามกันอุตลุดแน่ เขาเตรียมคำตอบไว้แล้วในใจ และเวลานี้เขาอยากปรึกษาคนเพียงสองคนเท่านั้นคือ นกยูงและพิชานันท์แต่เมื่อมาด้วยกันแล้วก็ต้องพูดกันให้รู้เรื่องไปเลย พรุ่งนี้เขาก็จะไม่ยุ่งกับสิ่งใดอีก วันนี้จะว่าไปเป็นวันสุกดิบก็ไม่ผิดนัก ก่อนที่เราจะพูดอะไรกัน นกยูงก่อกองไฟสิ เจิดกับเล็กช่วยหาไม้แห้งแถวๆนี้หน่อย อากาศเย็นลงมากแล้ว ครับ คนขับรถสองคนรับคำรีบจัดการ เช่นเดียวกับนกยูง ความจริงแล้วทั้งหมดยกเว้นนกยูงร้อนเสียมากกว่า เพราะเกิดมาก็เพิ่งเห็นกับตาในสิ่งที่เหลือเชื่อ จึงคันปากกันอย่างหนัก กระทั่งไฟจากกองลุกโชน คนทั้งหมดจึงล้อมกองไฟ ยื่นมือผิงแต่สายตาทุกคู่จับจ้องที่เจ้านายรูปงาม เวลานี้นั่งบนก้อนหินที่ลากมา ปืนวางพาดตัก ใบหน้านิ่งสงบ เอาล่ะเอาล่ะ บอกพวกฉันมาตามตรงนะ เมื่อกี้ตาพวกฉันฝาด หรือว่าฝันกันไปแน่ พิชานันรีบเอ่ย ไม่ได้ตาฝาดหรือฝันใดๆเป็นความจริงครับ นี่หรือคือนางไม้ ใช่ครับคุณหญิง แต่นางไม้มีหลายอย่างนะครับ แต่ที่มนุษย์คุ้นๆก็มีไม่กี่อย่างคือ นางตะเคียน นางพรายตานี นางไทรอย่างเมื่อเห็นกันเมื่อครู่ นี่ถ้าไม่มีใครคนนั้นจุดไฟเผาต้นไทรหรือตัดฟันโค่นต้นไทรจนนางไม้เดือดร้อนละก็ไม่มีวันได้เห็นหรอกครับ โอ้ งั้นพวกเราก็เคราะห์ดี เอ้ย โชคดีสิได้เห็นนางไม้ อุมาพรหลุดปากเสียงรัว หน้าตาไม่ยอมหายตื่นเต้น จะว่างั้นก็ไม่ผิดนัก แต่นางไม้ไม่ชอบให้ทุกคนพบหน้าค่าตานักหรอกครับ เห็นไหมเมื่อกี้ไม่พอใจเลยรีบไล่ใหญ่ ทำไมไม่ยอมพบหน้าใครล่ะ หม่อมราชวงศ์พิชานันรีบถาม ไม่ใช่ไม่ยอมพบหน้าใคร แต่ไม่อยากให้มนุษย์เห็นหน้ามากกว่าครับ เพราะถือว่ามนุษย์อย่างเรานั้นชั้นภูมิต่ำกว่าพวกเขา อ๋อ แล้วชื่ออะไรนะ สวยจัง นางไม้สุชีราครับ อีกร้อยวันก็จะได้จุติในสวรรค์ชั้นห้าแล้ว หลังจากที่เป็นนางไม้และบำเพ็ญเพียรมาเกือบจะครบห้าหมื่นปี โอ้ เหมือนที่ยายปรำปรา เจอส่อเสียงดัง ชื่อสุชีราเหรอ ชื่อโบราณจัง นี่คุณ นางไม้เนี่ยเป็นผีหรือคน หม่อมราชวงศ์สาวสวยถามอีก เป็นครึ่งผีครึ่งเทพครับ ไม่ใช่คน อ๋อ มิน่าถึงได้ว่ามนุษย์ต่ำชั้นภูมิกว่า เพราะเป็นครึ่งเทพนี่เอง ทำไมถึงเป็นครึ่งเทพล่ะ มาพรถาม เดิมทีเป็นเทพธิดาอยู่บนสวงสวรรค์ แต่ความประพฤติอาจไม่ดีบ้าง เลยถูกส่งมารักษาต้นไทรอยู่ที่นี่เสียหลายหมื่นปี พอพ้นมนทินก็ได้กลับไปจุติบนสวงสวรรค์ดังเดิมครับ อาจารย์สาวระบายลมหายใจออกมา นึกว่ามีแต่ในวรรณคดี ที่แท้ก็เป็นความจริง ถามจริงๆเถอะนาน มีใครได้เห็นนางไม้อย่างพวกเราอีกไหม คงไม่มีกระมังครับ หรือมีก็คงน้อยคนนัก แล้วคุณล่ะ ทำไมถึงเห็นได้ พี่ชานันจี้ถึงจุด ก็คงโชคดีแบบทุกคนครับ ไม่จริง คุณเป็นผู้เรืองฤทธิ์ถึงได้สื่อกับนางไม้แสนสวยได้ ลำพังพวกเราอย่าหวังเลยจะได้เห็นใช่ไหม ผมไม่ใช่ผู้เรืองฤทธิ์อะไรเพียงแต่พอมีวิชาอาคมอยู่บ้าง แต่ก็น้อยนิดที่สามารถสื่อกับนางไม้ได้เนี่ยก็เพราะผมมาใช้ชีวิตสันโดษที่นี่ก็เลยมีโอกาสครับ เอาล่ะเอาล่ะจะยังไงฉันก็ถือว่าคุณเหนือมนุษย์อยู่ดี อยากถามว่านางไม้ไปไหนหรือถึงได้ปล่อยให้มนุษย์มาตัดต้นไทรได้ ท่านสุชีราไปคุยกับผมที่ม่อนผาลาดโน้นกลับมาอีกทีปราสาทเอ้ยไทรที่สิงสถิตถูกตัดต้นและถูกไฟสุมเสียแล้ว นางไม้รู้ใช่ไหมว่าใครทำ คงรู้ครับ ทำไมไม่จัดการหักคอคนคนนั้นเสียเลย คุณหญิงครับผมพูดไปเมื่อกี้แล้วว่าอีกร้อยวันเท่านั้นนางไม้ตนนี้ก็จะได้ไปจุติบนสวรรค์ชั้นห้าแล้ว อันเป็นชั้นเกือบจะสูงสุดเพราะสวรรค์มีหกชั้น เหตุที่นางไม้สุชีราไม่ยอมทำก็เพราะกลัวจะเสียตบะบารมีที่สั่งสมความดีมาหลายหมื่นปี หักคอคนที่ทำน่ะง่ายจะตายไปเพราะเดียวก็เรียบร้อยแล้วแต่ชวนไปจุติสวรรค์นี่สิมันน่าคิดครับ อ๋อก็เลยยืมมือคุณ นานสิงคารเหลือบมองหน้าพิชานันนิดหนึ่งนึกสรรเสริญในใจที่หัวไวใช้ได้ดักทางถามได้อย่างเหมาะเหม็ง ครับความจริงก็ไม่ได้มายืมมือผมอะไรมากมายนักหรอกเพียงแต่หน้าตาตื่นไปบอกผมผมถามว่าเป็นใครทำก็ไม่ยอมบอกผมก็เลยเกณฑ์ทุกคนไปให้ชี้ตัว อะไรแค่บอกก็กลัวเสียบารมีแต่จะเอาเรื่องงี้กี่ปีกี่ชาติถึงจะได้ตัวผู้กระทำผิด อุมาพรโพร่งขึ้นอย่างลืมตัว อาจารย์อย่าพูดจาเป็นเชิงดูหมิ่นนะครับตาผมที่บ้านนอกบอกว่ามันไม่ดี เล็กส่อเสียงรัว เหรอทำไงล่ะฉันว่าไปแล้ว ขอขมาท่านเสียสิครับ อาจารย์สาวว่าง่ายรีบหันหน้าไปทางทิศนั้นแล้วกราบไหว้ บนพึมพำโดยไม่ต้องถามใครอีก หม่อมราชวงศ์พิชานันหันไปทางพรานสาว นกยูงพูดบ้างสิไม่เห็นพูดอะไรเลย ก็กำลังจะพูดค่ะ พี่หนานคนคนนั้นเป็นไปได้ไหมคือพ่อข้า พี่ก็กำลังคิดอยู่เนี่ย หมายความว่าพรานจ้อนใช่ไหมที่ทำ อุมาพรโพร่งขึ้น กำลังเดากันอยู่ครับ พรานจ้อนตามมาแล้วเหรอเนี่ยทำไมไม่สะกดรอยไปพบพวกเราล่ะ พี่ชานันถามเสียงรัวเร็วปรือ สีหน้าดีใจขึ้นทันตาเห็น ผมกำลังขบคิดอยู่นี่ครับยังไงแล้วนกยูงคงจะจัดการเรื่องนี้ครับให้พรานจ้อนมารวมกัน ผมอยากจะพูดอะไรเป็นการสั่งลาครับ สั่งลา ครับคุณหญิงพรุ่งนี้เช้าผมก็จะนุ่งขาวห่มขาวเป็นกิจจลักษณะเสียทีเดี๋ยวจะไม่ถอดเครื่องขาวอีกเลยผมจะบำเพ็ญเพียรอยู่บนม่อนผาลาดตลอดไป ขอทุกคนอย่าได้มายุ่งกับผมอีก ผมไปทางนี้และขออวยพรให้คุณหญิงกับคณะเดินทางโดยปลอดภัยทุกประการครับ ทุกคนในที่นั้นเว้นนกยูงหน้าเสียไปตามๆกันเพราะเวลานี้ยามหลับยามตื่นและยามมีเพศภัยก็ได้หนานสิงคารมาช่วยขจัดปัดเป่าให้ทุกครั้ง ต่อแต่นี้เขาจะไม่มายุ่งอีกและจะดำรงตนเป็นชีประขาวเต็มตัว ต่างก็ใจหวิวไปตามๆกันโดยเฉพาะคุณหญิงพิชานันถึงกับก้มหน้าซ่อนอะไรบางอย่างที่จะออกมา นานเท่านานที่บริเวณนั้นเกิดการเงียบงันขึ้น กระทั่งพิชานันเอ่ยเสียงเครือ ฉันก็ขอให้คุณอยู่ในเพศอันบริสุทธิ์อย่างสงบสุข ขอขอบคุณในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาด้วย ฉันจะไม่ให้ใครไปยุ่มย่ามคุณอีก จงฝึกสมาธิและบำเพ็ญเพียรให้ปลอดโปร่งสบายใจเถอะค่ะ เราลากันตรงนี้เลยนะ ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ เขายกมือไหว้เฉพาะพิชานันและอุมาพรแต่ทุกคนยกมือไหว้เขาโดยพร้อมเพรียง ทั้งสองฝ่ายลาจากกันง่ายๆณที่ตรงนั้น พรานจ้อนกลับมาเต็นท์พักที่ดงกล้วยอีกครั้งสองพ่อลูกรออยู่และรีบบอกเมื่อเขานั่งลง มีอาการเหนื่อยให้เห็น ดีมากพรานทำได้ดีมาก แต่ผมเสียดายนะครับต้นไทรต้นนั้นอายุนับร้อยร้อยปีหรืออาจเป็นพันพันปีแน่ ต้นใหญ่มาก เฮ้ยอย่าไปเสียดายมันเลยต้นไม้แบบนั้นใช้ประโยชน์อันใดไม่ได้หรอก ครับไม่เสียดายก็ไม่เสียดาย พรานไพรเอออตามทันที ต้องงี้สิสีหน้าพรานบอกฉันนะว่าพบอะไรมาระหว่างที่ไปตัดต้นไทรต้นนั้น อ๋อรอยเท้าคนครับ พรานคิดว่าเป็นรอยเท้าใคร ไม่รู้ครับหลายร้อยด้วย เอางี้นะไม่ต้องสนได้ไหมพรานเราอยู่ของเราเดินไปเรื่อยๆตามประสาเรา แล้วแต่ท่านครับผมเป็นลูกจ้างท่านก็สุดแท้แต่ท่านจะสั่งการให้ผมไปที่ไหนยังไง ดีมากพรานเออนี่ต้องรีบนอนแต่หัววันนะพรุ่งนี้ฉันจะขอให้พรานไปยิงหมีให้ฉันตัวหนึ่งฉันจะเอาดีมันนะ เอ๊ะท่านเห็นมันตรงไหน ที่บนม่อนโน้นมันอยู่ในผาลาดเมื่อกี้ฉันสำรวจป่าแถบนี้ดูเห็นมันเข้าๆออกๆในถ้ำผาลาดนั่น สงสัยจะเป็นที่อยู่ของมัน งั้นพรุ่งนี้เช้าผมจะไปดักยิงมันเลยครับท่านเอาดีผมเอาหนังมันก็แล้วกันเนื้อก็เป็นเสบียงได้ย่างให้แห้งทำเนื้อเค็มบ้าง นานเต็มทีไม่ได้กินเนื้อหมี งั้นพรุ่งนี้ได้กินแน่ๆตะวันลงรูไปแล้วพรานจ้อนก่อกองไฟผิงและให้แสงสว่างเช่นเคย สองพ่อลูกยังคงนั่งเจ้าจุกกันอย่างเงียบงัน ผู้เป็นลูกสาวไม่ยอมพูดจาอะไรเลยแม้แต่น้อย พรานจ้อนไม่ได้สงสัยอะไรอีกแล้วในตัวสองพ่อลูกเพราะอยู่ด้วยกันมาหลายวันหลายคืนก็เป็นเช่นนี้ตลอดค่ำลงคุยกันนับคำได้พอพรานจ้อนนอนสองพ่อลูกก็หายไปจนรุ่งเช้าก็กลับมา จอมพรานไม่สงสัยแม้กระทั่งว่าสองพ่อลูกไม่เปียกน้ำค้างด้วย ลูกสาวนั้นหน้าตาสะสวยแต่ไม่ยอมพูดจาอะไรเลย วันทั้งวันเดินตามต๊อกต๊อก และพรานจ้อนไม่ยอมถามอีกต่อไปแล้วว่าทำไมท่านไม่ร้อนไม่หนาวไม่เหนื่อยไม่หิวกันเลย เพราะสองพ่อลูกจะบอกว่าไม่ทุกครั้งไป ท่านครับ มีอะไรว่ามาสิพราน เดินตัดเถือกดอยสันกยอมเถือกนี้ลงไปก็จะสู่หุบนางนอนที่ฮอตกแล้วครับ อ้อพรานจะเอายังไงว่ามา ผมก็อยากจะเรียนปรึกษาท่านเป็นสองแง่คือพรุ่งนี้หลังจากที่ยิงหมีแล้วผมว่าเราค้นหาร่องรอยลูกสาวผมซึ่งพาคุณหญิงลูกสาวหม่อมเจ้าที่หอตกไม่ดีหรือครับ อีกแง่หนึ่งเราเดินตรงไปยังหุบนางนอนเลยทันทีเพราะเข้าใจว่าป่านนี้ลูกสาวผมคงพาคุณหญิงนั่นไปถึงแล้ว เอายังไงแล้วแต่ท่านนะครับ อืมไม่ต้องค้นหาพวกเขานะเดินตรงไปหุบนางนอนเลยฉันร้อนใจเต็มทีอยากเห็นที่เกิดเหตุว่าจะมีอะไรเหลือไหม งั้นผมก็จะตัดสันดอยไปเลยครับ ได้ทั้งนั้นฉันกับลูกสาวไม่หวั่นอยู่แล้ว ดอยชันหน่อยนะครับเวลาลงก็จะดิ่ง หม่อมเจ้าปิติรัตน์สันหน้า ไม่ต้องห่วงฉันกับลูกสาวสบายอยู่แล้วเอาพรานว่าก็แล้วกัน ท่านครับ มีอะไรอีก กลางวันตอนที่ผมนอนน่ะท่านไปไหนครับ อ๋อก็เดินสำรวจป่าแถวๆนี้ เสือตัวนั้นมาป่วนเปลี่ยนแถวนี้อีกไหมครับ ไม่แล้วมันคงเปิดไปไกลลิบอย่าไปสนใจมันนะพราน ฉันว่าพรานพักผ่อนเถอะนะฉันกับลูกจะไปถ่ายหนักถ่ายเบาก่อน เชิญท่านตามสบายเลยครับ จากนั้นพรานจ้อนก็เอนตัวลงนอนศีรษะหนุนเป้ปืนวางแนบลำตัวพร้อมที่จะกระดกปากกระบอกปืนลั่นไกได้ทุกเวลาถ้ามีอะไร ส่วนสองพ่อลูกเดินออกจากเต็นท์หายลับไปกับความมืดไม่รอเวลาให้พรานจ้อนหลับแล้วไปเช่นคืนแรกๆอีก โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ